I want you, I need you. You got me right where you want me, baby. Ooh, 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 yeah. And who knew what you do could stop me cold in my tracks, yeah. Ooh. Why don't you get up off of these high hypotheses? I'm not Socrates, I'm not trying to be cool. Ooh, yeah, yeah, yeah.
เอาเชิญครับพี่เบนซ์เชิญครับรถเข้าใหม่วันนี้ได้ข่าว
ใช่
จัดให้คุณผู้ชมจริงๆเคยขายไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
มา อ่าใช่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 
จำได้ไหม Land Rover Land Rover Freelander
Freelander ใช่ฮะ
ใช่ตอนนี้คุณผู้ชมเรียกร้องมาโอ้โหกว่าจะได้รถสวยมา
ใช่ฮะ
ต้องทิ้งระยะเวลาหนึ่งปีเลยเหรอ
ก็คือต้องบอกว่าคือกว่ามันจะหารถสภาพดีๆได้ คือรถไอ้สภาพไม่ดีมีเยอะ
อ่า
มีเยอะมากแต่ว่าแล้วเราเอามาทำอะไรกันในเมื่อคุณผู้ชมหรือว่าคนที่ซื้อเราไป คือเราต้องเข้าใจว่าทุกคนอยากได้รถดีอยู่แล้ว
และได้ข่าวว่าคันนี้ทำมาเต็มเลย
โอ้โหเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำอะไรไปบ้าง
มีมีใบ service นี่
มีมีมีอาโทษทีลืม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 อ่ะเดี๋ยวผมมาบอกให้
อ่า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  คือผมต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่านะคุณผู้ชมจัดการมาเต็มสูบก็คือหมายความว่าคุณผู้ชมเอาไปคือสามารถใช้งานได้เลย นะครับ นี่ตอนนี้รถที่เต็นท์ก็มีเยอะนะ
คือคือต้องบอกว่า อย่างนี้ คันเนี้ยได้ไปเนี่ยเรียกได้ว่า
อ่า
คุ้มเลย
คุ้มเลยนะ
คุ้มตรงที่แบบว่า เชื่อมาว่าเขาเอ่อรีเออเขาไม่ได้ restore ดิเขา overhaul หรือว่าเก็บรายละเอียดต่างๆมาทั้งหมด เป็นแสน
เป็นแสนนะ
ไม่แสนได้ไงคุณรู้ไหมอ่ะอย่างแรก
อ่า
overhaul เครื่องยนต์ทั้งหมดนะ เครื่องยนต์นะภายในเครื่องยนต์นะ overhaul ทั้งหมดนะ
อ่า
ลูกสูบแหวนเบือนทุกอย่างนะ ยังไม่พอ overhaul เกียร์ใหม่ทั้งลูกเกียร์ใหม่ทั้งลูก
โอ้โห
เฉพาะเครื่องกับเกียร์เนี่ยคุณทำไปเนี่ยผมว่ามีเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
คือผมต้องบอกว่าตอนที่ผมตัดสินใจซื้อรถคันนี้เนี่ย
อืม
ผมไล่ลองรถคันนี้แต่ยังไม่เห็นใบทุกอย่างตัดสินใจซื้อเลย
อืม อ่า อ่า ใช่ฮะ แล้วก็
พอมาเห็นว่าพี่เขาทำไปเนี่ยโห
ระบบแอร์ด้วยระบบแอร์ก็ทำใหม่แล้ว
อ่า
เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนใหม่
อ่า
ไดชาร์จนะฮะ ก็คือพวกอะไรไดชาร์จข้างในอ่ะ ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
อ่า
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะย้ำนะ ข้อต่อต่างๆในเครื่องเนี่ยที่เป็นพวก พี วี ซี ข้อต่อสามทางที่เข้าท่อยางเข้าเครื่องต่างๆอ่ะ
อ่า
คือได้อัปเกรดเป็นทองเหลืองหมดแล้ว เพื่อความคงทนเลยนะ เพราะว่าพลาสติกมันชอบแตก
อ่า
อันนี้คุณขับไปเลยผมไม่พังแน่สิบปีก็ไม่พังยี่สิบปีก็ไม่พังทองเหลือง
อ่า อ่า
นะฮะ แล้วก็กระปุกพักน้องพักน้ำเนี่ยเปลี่ยนใหม่คอยจุดระเบิดหัวเทียนทุกอย่างเปลี่ยนใหม่
ก็คือทำเต็มอ่ะ
เต็ม
โอ้โห
โอ้โห
นี่จะให้คุณผู้ชมได้ดูนะ Land Rover Freelander
อืม
ตัวนี้ปีอะไรนะพี่เบนซ์
ตัวนี้เป็นปีสองพันสาม
สองพันสาม
ใช่ฮะ
นี่ผมไปดูสภาพภายนอกก่อนนะ
คือผมเห็นเว็บต่างประเทศพวกฝรั่งนะ เขาไปแต่งแบบลุยป่ากันนะ
ใช่
ใส่วินใส่ rack เลยโหเฟี้ยวเลยอยากได้เลย
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าทำไมถึงไปแต่งแบบนั้นเพราะว่าเจ้าเนี่ยขับสี่แบบ
อ่า
full time
ใช่
แต่ว่าเป็นรถขนาดเล็กนะคุณผู้ชมไม่ได้ขนาดใหญ่แต่ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมาก
อ่า ใช่ครับ
ดูเลขทะเบียนผมให้คุณผู้ชมไปเลยเลขทะเบียนสวยสี่เจ็ดเจ็ด
อ่า
แถมไปให้ฟรี นะครับอ่ะพี่เบนซ์พาคุณผู้ชมดู
ให้ดูรอบคันก่อน
รอบคัน
รอบคันนะจริงๆนะ ให้ดูสีก่อนเลยนะ ผมว่าสีนะมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะ เพราะว่าจริงๆรถคันนี้ไม่ได้ลุยอะไรมานะ
อ่า ใช่
ก็เป็นสะเก็ดหินธรรมดาตามปกตินะ โดยรวมรอบๆคันผมบอกเลยว่าสวยมากนะ คุณดูอ่ะดูบันไดเหยียบของเขานี่เป็นเหล็กนี่คงทนแข็งแรงแน่นอนคุณดูดิ
อ่า
คุณดูดิ
ดูสิ
โคตรแข็งแรงอะดูดิ ดูดิ เห็นไหมเราจับข้างบนเนี่ยทุกอย่างพร้อมครบนะฮะ แล้วก็
อ่า
water guard
water guard ดูสิ
อ่า
ครบ
ใช่ สภาพรถสีสันสวยงามตัวถังบางแน่นอน
โอ้โห คือผมบอกเลยนะถามว่าสภาพดีๆในตลาดมีไหมมี
อืม นี่
แต่คุณผู้ชมจะไปหาเนี่ยก็ไม่ง่าย
อ่า
และราคามันต้องได้คุณผู้ชมด้วยถูกไหม
ใช่ฮะ
อ่า
แล้วก็การ service อ่ะอย่างเงี้ยที่เราได้มาเพราะเรารู้ไงว่าเจ้าของเก่าเขารักษาแล้วเขาทำอะไรไปบ้าง
เขา service มาเต็มเลยอ่ะ
ใช่ฮะ อันนี้ด้านหลังของเขาจะมีเป็นล้ออะไหล่เดิมนะฮะ
ดูสิ อ่า
ติดอยู่นะครับผม
โอ้โห
ฝั่งด้านขวาก็เรียบร้อยสวยงามทั้งคัน ต้องบอกเลยสวยงามทั้งคัน
สวยเดิมนะครับคุณผู้ชมฟิล์มเฟิร์มติดมาดี
ใช่ ใช่ฮะพลาสติกทุกอย่างสวยอยู่ใน เอ่อ เรียกได้ว่าใช้งานได้สวยเยี่ยมเลย
อ่า
อ่า
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูห้องเครื่อง
อืม
เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ติดเครื่องให้ฟัง
โอเคฮะ
นี่คือรถเนี่ยสภาพแบบเครื่องเย็นๆเลยนะ วันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องเลย อ่า
คุณดูเครื่องเขาก่อนนะ คุณดูนะ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า เครื่องเนี่ยมันมีฝาครอบมา
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาไปติดกรองเพิ่ม
ไหนวะ
นะนี่นี่นี่พี่เบนซ์ อ่า
โอ้ยไกลเลย
ที่บ้านไม่มี Land Rover ใช่ป่ะ
ไม่มีฮะ
น่า
ตอนแรกเกือบจะมีแล้วแหละคันนี้
เนี่ยคือกรองที่ติดเพิ่มมาเดี๋ยวให้พี่เบนซ์เอาให้ดูฝาฝาครอบว่ายังอยู่และเก็บไว้ในสภาพที่สมบูรณ์จะอยู่ด้านหลัง
อ่า
อ่า หรือว่าผมเก็บเข้าโกดังไปแล้วไม่แน่ใจนะ
น่าจะเข้าโกดังแน่เลย
นะฮะ มีไหมมีไหม
อยู่ในโกดังอยู่ในโกดัง
อ๋ออยู่ในโกดังนะก็เอาเป็นว่า
อ่า แต่ว่ามี
เอาเป็นว่ามี
อ่า
อ่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอีกรอบนึง
อ่าคุณดูดูดูกระจก
ดูกระจกนะกระจกหลังเนี่ยเปิดได้
เวลาเราเปิดเปิดไอ้ประตูหลังอ่ะเขาจะเขาจะหดลงมาย่นลงมา
อ่า อ่าไหนลองดิอ่าเห็นไหมอ่าเราปิดเข้า
นะ
ใช้งานได้ปกติ
อ่า ใช่ฮะ
ก่อนจะดูภายในเดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อน
มาพอมาเลย
นะครับ
เครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทเลยนะเย็นเย็น
ดูสิ นี่คือเครื่องเย็นๆยังไม่ได้สตาร์ทนะแห้งๆ
ใช่
นะครับคุณผู้ชม คือระบบทุกอย่างเขาทำมาดีมาก
คือก็อย่างที่บอกนะฮะว่าทุกอย่างเขา overhaul ใหม่หมดแล้ว
ใช่
คุณได้รถไปอ่ะต้องเรียกได้ว่าแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ตั้งหน้าตั้งตาใช้อย่างเดียวเลยแล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่แค่เครื่อง
ใช่ฮะ อ่า
เดี๋ยวเราไป test ช่วงล่างเกียร์ให้ดูด้วย
อืม
อ่ะ
นิ่งๆเลยดู
โอ้โหอ่ะเดี๋ยว ไปดูภายในกันเดี๋ยวพี่เบนซ์ขับออกมาหน่อย
อ่ะ
หล่อจริง ผมบอกคุณผู้ชมเลยดีกว่าในราคา สองแสนกว่าบาทแต่คุณผู้ชมได้ขับ Land Rover แล้ว นะครับและได้รถในสภาพที่ service full service มาแล้วผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูแบบโดนแดดนะอ่ะพี่เบนซ์ออกมาเลย เป็นผมจะไปแต่งต่อและยกสูง แต่สำหรับคนที่ใช้ในเมืองไม่ได้เอาไปลุยอะไรนะครับก็ขับสภาพนี้ได้เลย นะฮะ คู่นะครับ ถ่ายกันให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับอ่ะ ดูภายในกันเลย
อ่ะคุณลองดู
นี่คือภายในนะครับแผงประตู
ใช่
ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามภายในสีดำ
อ๋อพี่ก๊อฟฝาครอบเครื่องอยู่ในนี้ว่ะ
ไหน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 
นี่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 คุณดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหยิบมาดูโอ้โห
อ่ะให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมดู อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะหยิบให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนอ่ะดูเบาะ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์นะคุณผู้ชมไม่มีขาดนะครับ
นี่นี่เอาพี่ก๊อฟนิดนึงเอา
ดูสิ นี่ฝาครอบเครื่องเห็นไหมอยู่นะ
อยู่นะ
อยู่นะ
ครบ
อันนี้ผมให้คุณผู้ชมไปด้วยเลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไร
ใช่ฮะ
นะครับคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมไปครอบใส่นะครับ อ่า ให้ดูคอนโซลนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม ไม่มีแตกไม่มีบวมไม่มีร้าวนะครับ
คือต้องบอกว่าภายในสวยมากคือข้างนอกสวยแล้วภายในสวยมากคือเขาได้ทำการดูแลทุกอย่างนะเครื่องเบาะหนังเบาะหนังทุกอย่างนะฮะ
ใช่ ดูสิลายมงลายไม้เขา
ใช่ฮะคือของเดิมหมดเลย
อันนี้คือกระจกมองข้างเดี๋ยวผมจะเทสให้ดู
ใช่ฮะ
อ่ะพี่เบน อ่าถูกต้อง
นี่
ขึ้น ปรับข้างไฟฟ้า
ครับ
ด้านซ้าย
เดี๋ยวนะปรับถอยลงให้ดูก่อน
ครับ
อ่าคุณดูนะปรับข้างนะซ้าย ขวา ขึ้น
แจ๋ว นี่คือยังใช้งานได้นะ
ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่ามันสวยจริง
คือข้างในของเขานะผมว่ามันมันสวยมากเลยนะ
ๆอ่ะ
การออกแบบของเขาโอ้โหเป็นไง
ให้ไปด้วยเลย ดูสิ ดูสิ
ครบนะ
ดูสิ
ใช่
ผมบอกเลยใครได้รถคันนี้ไปโคตรโชคดี
แล้วสวยด้วยสวยด้วยข้างน้องในพร้อมเลยเนี่ย
อ่ะ ครบนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้น ใครซื้อไม่ทันผมบอกเลยเสียใจแย่
ดู
อ่ะ
อ่ะคุณดู
อ่ะให้ดูนะเดี๋ยวฝั่งนี้ก่อนอ่ะดูฝั่งประตูก่อน
อืม
แผงประตูนะครับคุณผู้ชมยังอยู่ในสภาพที่สวยงามและดูดีมากนี่ดูสิไม่มีแตกนะด้านล่าง
อืม ครับ
เห็นไหม ไม่แตกเลยอ่ะกระจกไฟฟ้าครับ
กระจกไฟฟ้าครับผม
อ่า
ขึ้นลงได้ปกติเลยนะ
ปกตินะลื่นๆนะอ่ะปรับข้างครับ
กับข้าง อ่ะเดี๋ยวผมกดลงลง
อ่า มันต้องปรับจากตรงนี้นะถูกไหม
อ่ะเอาลงอ่ะใช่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 
ผมบิดไปนี่นะอ๋อนี่บิดมาแล้วอ่ะโอเค
ใช่ใช่ บิดแล้วบิดแล้วบิดแล้ว โอเคอ่ะดูนะขวา ซ้าย ขึ้น ลง
สมบูรณ์นะครับ
ใช่ฮะ
ผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูเบาะคนขับ
สภาพเบาะ คือต้องบอกว่าเป็นเบาะเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมไม่ได้ขาดแต่โอเคมีอาจจะมีรอยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ เขาเรียกว่ารอยย่นของหนัง
รอยย่นของหนังนะฮะอ่าใช่ครับผม
ธรรมดานะครับ ธรรมดาเลย
แต่ไม่ได้ขาดอะไรนะฮะ
ไม่ได้ขาดอะไรนะ
แล้วเบาะก็ยังแน่นยังสวยอยู่
เพราะว่าจริงๆรอยย่นของหนังเนี่ยรถทุกคันที่เป็นหนังแท้รอยย่นของหนังถ้าเป็นรถสีดำมันจะชัดเจนกว่าภายในพวกสีเบจ
อ่า อ่า ใช่
นะครับอ่ะให้ดูพวงมาลัย
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเป็นไงใหญ่ไหมอลังการไหมแต่เตอทุกอย่างนะฮะ
นะ อันนี้ทองนะครับทอง
อ่าครับ <laughs> แล้วก็สวยงามเป็นพวงมาลัยเดิมนะฮะสวยจริงๆต่อมาที่เลขไมล์นะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะวิ่งมาเพียงนะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบหกกิโลเท่านั้น
อ่า ถือว่าไม่เยอะนะ
ใช่ฮะ
ใช่
ปีสองพันสามคุณลองคิดดูดิเกือบยี่สิบปีอะ
ใช่
วิ่งน้อยนะฮะแล้วร้านเราเนี่ยขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะยืนยันว่าไม่ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนฮะการันตี
ครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังต่อเบาะหลัง นี่อ่ะพี่เบนเอานั้นออกก่อน ฝาครอบเครื่อง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูแผงประตูด้านหลังนะครับ ฝั่งคนนั่งด้านขวา อ่า
วาง
ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะคุณผู้ชมไม่มีขาดนะครับ เขาดูแลรักษาดีมากๆกระจกนะครับใช้งานได้ปกติ ขึ้นลงได้ปกติ อ่าพี่เบนซ์ดูฝั่งนู้นดิอ่า
อ่ะฝั่งนี้นะแผงประตูนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกันนะสวยนะฮะ
อ่า
ไฟฟ้าครับเป็นไง
ขึ้นลงปกตินะ
ใช่ครับปกติครับ
แล้วจะบอกว่าเบาะหลัง ดูดิดูสภาพสิ
ครับ สวยนะ สวยเลยคือสวยทั้งคันจริงๆนะพร้อมใช้งาน
คือบอกเลยนะ รถคันไหนสวยเราก็บอกว่าสวยรถคันไหนที่บอกว่าตรงโน้นตรงนี้คุณผู้ชมต้องไปเก็บต่อ
อืม อืม
เราก็จะบอกว่าเก็บต่อ
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยรถถ้าเกิดไม่สวย สภาพไม่ดีอยู่ร้าน
อืม
Mega Moto ไม่ได้ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะดูสิ
ข้างหลังไปดูข้างหลังกันหน่อยไหม
อ่ะดูข้างหลังหน่อยอ่ะ
ต้องขออภัยนิดนึงบางทีอาจจะยังไม่ได้ดูดฝุ่นเพราะรถเพิ่งเข้ามาเราให้เห็นกันแบบ
ใช่อันนี้คือยังไม่ได้ดูดฝุ่นและยังไม่ได้ล้างเลย
ยังไม่ได้ล้างเลย ให้เห็นกันแบบว่า
นะฮะ ดูสิ
มันมันก็ยังมีร่องรอยอ่าไอ้พวกนี้เป็นกระปุกน้ำที่เราได้เปลี่ยนไป
อ่า
นะฮะกระปุกพักน้ำเปลี่ยนของใหม่ใส่ไป
ดูสิ สภาพยังเกิดกลางอยู่นิดหน่อยนะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
แต่ผมบอกเลยว่ารถสวยจริง ก่อนออกผมทำความสะอาด ฟอกภายในดูดฝุ่นทุกอย่างให้เรียบร้อยและดูดีแน่นอน
เรียบร้อย ใช่ครับ
เนี่ย เวลาคุณผู้ชมเก็บของ เก็บได้สบาย
อ่า
ไปลุยป่า ไปเที่ยวป่า หรือจะใช้งานในเมือง
แล้วแล้วผมชอบอะไรรู้ไหมพี่ครับ
อ่า
ชอบกระจกหลังที่มันปรับลงได้จากข้างหน้า
ขอดูหน่อยสิ ปรับได้จริงหรือเปล่า
อ่ะมา โอ้โห มันแบบผมว่ามันเจ๋งอ่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยรถที่มันเลอะเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกถูกไหมครับคุณผู้ชม ผมใช้รถคันนี้โรลลิ่งผ้าต่างๆอยู่
ดูดิ
เลยนั่งจากข้างหลังดูสิ
โอ้โหโป่งเลย
โอ้โห ไหนเอาขึ้นดิ
เหมาะกับการลุยจริง
เห็นไหมฮะ ครบๆนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ยังอยู่ โอ้โห จะเอาอะไรแล้ว
ๆ ไปไหมลอง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปนั่งเล่นดีกว่า
ไป
อ่านะครับคุณผู้ชมครับมาถึงตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในเจ้า Land Rover Freelander ตัวนี้เป็นตัวที่ขับสี่แบบ
ครับ
Full Time นะครับคุณผู้ชม
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพภายใน
อย่างที่เราบอกนะว่าสวยจริงๆนะคันนี้
จริง มันสวยจริงๆ
ทั้ง
คุณผู้ชม
ทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลย
ผมกล้าพูดกับคุณผู้ชมได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ on air ออกไป คุณผู้ชมนับเลย ผมให้ไม่เกินคืนนี้
อ่า
ออกแน่นอน ผมการันตีแน่นอนว่ามีลูกค้าเนี่ยจ้องอยู่แล้ว ตั้งแต่เห็นรูปแรกที่ผมลงไปแต่ผมยังไม่ได้เปิดราคาให้เขา
อ่าใช่
นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนี่อ่ะ บังแดดอยู่อยู่ในสภาพที่ดีไหมดูสิ
อ่า ดี ดี สวยเลย
เปิด ดูสิ
ไฟติด
ไฟติดนะ
หลังคา
หลังคาอ่ะอ่ะอ่ะ
ติดหมด
อ่ะติดหมดนะ
ใช่ฮะ
บังแดดฝั่งนี้จากโรงงานมันไม่มีมาอยู่แล้วเพราะว่าคนขับไม่ต้องแต่งหน้า
ไม่มีนะไม่มีใช่ ใช่
นะฮะรถมันจะออกแนวแมนๆหน่อย
วิทยุใช้ได้นะ
อ่ะวิทยุเป็นไง โอ้โหเสียงดีด้วย
ใช้ได้เลยนะ
โอ้โห
เบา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 ตัวนี้สิ
เปิดมาก็เป็นเพลงพี่อ่ำเลยอ่ะ รุ่นเราเลยอ่ะดูสิ
แล้วก็ระบบการขับขี่ผมว่ามัน
เดี๋ยว
มันโอเคนะ หมายถึงว่าไอ้ไอ้เรื่องเครื่องช่วงล่างเนี่ย ผมให้ไปเลยเรียกได้ว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าเพราะ
ไม่เชื่อให้คุณผู้ชมมาลองดูดีกว่า
เพราะอย่างที่เราบอก อ่า
อ่า
คืออย่างที่เราบอกว่าเครื่องเครื่องเขาทำมาหมดแล้วช่วงล่างนี่ไม่มีอะไรดังเลยนะ ไม่มีอะไรดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยนะ
อ่า
คือไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อ่า
ใช่ฮะ แล้วก็อัตราเร่งเดี๋ยวผมลองดู
โอ้โห
เป็น วี หก นะ
โอ้โหได้ว่ะ
หกสูบนะ คุณดูนะ
โอ้โวิ่งอ่ะ
สองพันห้าร้อยซีซี
วี หก หกสูบ สองพันห้าร้อยซีซี
อ่า
นะครับ
ใช่ฮะ
มีเกียร์ Tiptronic ไหม
แล้วก็มี Tiptronic มีอ่ะคุณดูนะก็ก็ตบแค่ตบไปทางขวาป้าง
อ่า อ่า
เข้าไปเสร็จใช่ไหมมันก็จะเข้าโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตข้างหน้านี่มันขึ้นโหมดสปอร์ตเราก็สามารถเล่นเกียร์ได้เลยเกียร์ห้า
อ่า
change เกียร์สี่เกียร์สามอ่าเริ่มดึงแล้วนะเกียร์สองปึ้งเห็นนะใช้งานได้ปกติเลย
อ่า โอ้โห ครบจริงๆอ่ะ
ได้ฮะ แล้วก็คือ Land Rover ชอบอย่างหนึ่งที่มันมีระบบลาดชันช่วย
อ่า
เวลาลงเขาคุณเห็นไหม
คันนี้มีด้วยเหรอ
นี่ฮะนี่นี่ในปุ่มระบบช่วยทางลาดชันนะ
อ่า
เวลากดปุ๊บมันก็แสดงที่หน้าจอ
อ่า
นะฮะก็จะเป็นการหน่วงของเขาเวลาลง
เห็นไหมกระพริบ
ใช่
อ๋อโอ้โหยังใช้ได้อยู่
ใช้งานได้แล้วก็เขาก็มีเกียร์ทางลาดชันอยู่แล้วด้วย
อ่าโอเคเราปิดไปเรายังไม่ได้ใช้ลาดชัน
ตรงนี้ <laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูทางด้านหลังนะครับนี่คือตาข่ายที่ไว้เก็บของต่างๆยังอยู่นะคุณผู้ชมอยู่ในสภาพที่ดีด้วยดูผ้าหลังคาสิ โอ้โห ไฟติดไหมเอ่ย นี่เดี๋ยวนะ ติดนะแต่ว่าสวิตช์อ่ะตรงนี้คุณผู้ชมต้องไปทำต่อเองนะ
ครับ
สวิตช์เนี่ยมันเขาเรียกว่ากดแล้วมันไม่อยู่มันต้องแช่ไว้แต่ผมว่าไม่ยากแต่ไม่ทำให้นะ
อืม อืม
รถมือสองไม่ใช่รถป้ายแดง ได้สภาพนี้ถือว่าครบแล้วฮะ
ครบแล้วอ่ะ พร้อมอ่ะ อัตราเร่งก็ดี
โอ้โห
แอร์เย็นโอ้
ดูสิ นี่มุมมองจากข้างหลังไหนลองเปิดกระจกหน่อยสิพี่เบนซ์
จัดไป
นี่ โอ้โห
เอาไว้ถ่ายทำสารคดีได้เลยนะฮะ
เออเอาขึ้น ก็คือครบนะครับคุณผู้ชม
ได้ฮะ
เปิดราคาเลยดีกว่า
จัดไป
ผมจัดให้กับคุณผู้ชมนะครับ Land Rover Freelander คันนี้ ในราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อ่า
ผมบอกเลยว่าคุณได้รถสภาพนี้โคตรถูก
ใช่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไปดูมาให้ครบทุกที่แล้วให้มาดูที่เราเป็นที่สุดท้ายเอาสภาพและราคามาเปรียบเทียบกัน
ครับ อ่า
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด
ครับ
ไม่เกินคืนนี้แน่นอนการันตีเชื่อปุ๊ดิ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ